สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดาวงศ์วรรณ ครูโรงเรียนบ้านบ่อนางชิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยใช้รูปแบบ Active Learning
อ่ะนั่งลง
ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในรายชั่วโมงนี้ได้มีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลายและครอบคลุม
อ่ะก่อนที่เราจะเรียนนะคะเดี๋ยวนักเรียนช่วยแยก
ที่ผู้เรียนจะได้รับความรู้ทั้งด้านทักษะการอ่าน การเขียน การฟัง การดู และการพูด อีกทั้งยังเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้เรียนปนเล่น เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับผู้เรียน พร้อมๆกับการป้อนความรู้ ซึ่งการนำเข้าสู่บทเรียน ข้าพเจ้าได้มีการกระตุ้นความสนใจหรือละลายพฤติกรรมของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ด้วยการพานักเรียนเต้นเพลง Chicken Dance ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานก่อนเข้าสู่เนื้อหา
อ่ะแล้วเข้าที่เข้าที่ เข้าที่ตัวเองนะคะ ปิติย่อ ย่อ อ่ะทำยังไงอ่ะทำยังไง อ่ะใครทำได้ ย่ออีกสลับหน้าค่ะ ยังไงอ่า เอ้ยเหมือนอะตอมเหมือนอะตอม อ่ะพร้อม ย่อ ปิติย่อ อ่าทำไงท่านี้ท่านี้ อ่าทำสลับกับเพื่อนทำสลับกับเพื่อน ทำสลับกับเพื่อน อ่าพร้อมเข้าที่ตัวเอง ช้าก่อนนะคะ ไปคู่นะ ปิติย่อลง เยี่ยมอ่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ อันนี้เป็นเพลง Chicken Dance นะคะ ก็คือฝึกให้นักเรียนทำยังไงก่อน อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรใน
และให้นักเรียนได้มีการขยับร่างกายโดยการเล่นเกมจำแนกคำควบกล้ำ ซึ่งเกมนี้นักเรียนจะต้องกระโดดแยกฝั่งของคำควบกล้ำว่าคำนั้นเป็นคำควบกล้ำแท้หรือคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งครูผู้สอนจะอธิบายกติกาก่อนการเล่นเกมให้นักเรียนได้เข้าใจ อีกทั้งยังได้ทักษะการอ่าน โดยการอ่านสะกดคำควบกล้ำจากวงล้อสุ่มคำควบกล้ำ
อ่ะกระโดดเลยใครจะไปฝั่งซ้ายใครจะไปฝั่งขวา ห้ามลอกเพื่อนนะทรายเป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้
ไม่แพ้
ไม่แท้ อ่ะคุณเฉลยนะ เยี่ยมคำที่สามค่ะคำที่สาม สามสามปึ๊บ ไปเอาฝั่งนี้เหรอเป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้สาม
ไม่แพ้
ไม่แท้ อ่ะเฉลยค่ะ ปึ๊บอ่ะเข้าแถวก่อนคำที่สี่คำว่าควายเป็นแท้หรือไม่แท้
ควาย
ห้ามกระโดดตามเพื่อนนะห้ามกระโดดตามเพื่อนนะเลือกเองนะตอบพร้อมกันว่าควายเป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ลูก
แพ้
แท้ อ่ะคำต่อไปคำว่าใสใส ปึ๊บไปทางไหนใครจะไปซ้ายใครจะไปขวาอ่ะมีมีก้าวเลือกคำนี้เป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้คุณครูเฉลยอ่ะเข้าตรงกลางค่ะคำต่อไป
ไม่แพ้
สีสี แท้หรือไม่แท้พร้อมกระโดดเลย อ่ะคุณครูเฉลยเป็นคำควบกล้ำไม่แท้เศร้าเศร้า ไปทางไหนซ้ายหรือขวา
จำได้
อ่ะอาตอมเลือกนะคุณครูเฉลยนะคะอุ้ยอันนี้คุณเฉลยผิดอ่ะเอาใหม่นะคะ ต่อไปเข้าตรงกลางพุทราเป็นแท้หรือไม่แท้
ด้านหลังเลย
เฉลยแล้วนะ
เฮ้ย
คำต่อไปปลาปลาไปทางไหนคะ
ปลาปลา ไปทางไหนดี
อ่ะเลือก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 โอ้ไม่ทัน คำต่อไปกว้างขวาง ไปทางไหนซ้ายหรือขวา อ่ะคุณครูเฉลยนะคะคำต่อไปครูขระตรงกลางลูก กระโดดไปทางไหนคะ เป็นคำควบกล้ำแท้ จริง อ่ะเฉลยไม่แท้ อ่ะอันนี้ไอ้คุณเฉลยคำว่าผิดนะคะ อ่ะคำต่อไปสุดโทม
อุ้ย
ควบกล้ำไม่แท้ ต่อไปสัทรา
สัทธา
ปึ๊บอ่ะเฉลยอ่ะมีคนกระโดดผิดด้วยผลัก
ผลักผลัก อุ้ยทางนี้ เย้
ตรวจตา
กดตา
ไปทางไหน อ่ะเข้าตรงกลางครัว ครัวครัว ควบกล้ำแท้นะคะ ขวนขวาย อ่าไม่ทันจริง ควบกล้ำไม่แท้จันทรา มีใครเขียนเปล่า อ่ะควายเอาใหม่ควายเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ
และมีการทำใบงานจำแนกคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ เพื่อทบทวนการเรียนเรื่องคำควบกล้ำอีกครั้ง อีกทั้งนักเรียนยังร่วมกันเฉลยใบงานไปพร้อมๆกับครูผู้สอน และร่วมกันสรุปบทเรียนเรื่องคำควบกล้ำ ซึ่งจากการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ผู้เรียนมีความกระตือรือร้น และทำกิจกรรมต่างๆด้วยความสนุกสนาน
เก้า สายมะพร้าวเสริมพุทรา หวานแหวว
ไขว้ไหนถึงตรงไหนไขว้เขว เอาใหม่ค่ะออกเสียงพร้อมคุณครูไขว้เขว
ไว้เห
อ่ะต่อ
ต้นไทร
อ่ะต่อ
ปรับ
ปรับปรุง
คลองจิ้มพง
อันนี้ถ้าเป็นทอรอออกเสียงเป็น อ่ะคำนี้อ่านว่า
โช
ช มต่อมา แล้วครับอ่ะมาเฉลยแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะโดยที่ตรวจของตัวเองนี่แหละลูกใครที่ผิดเดี๋ยวเราค่อยแก้นะคะมาช่วยคุณครูเฉลยใบงานซิว่า คำที่คุณครูให้แยกคำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้หรือคำไหนเป็นคำควบกล้ำ
ไม่
ไม่แท้อ่ะมาตอบพร้อมกันนะคะ คำที่หนึ่งสร้อยเป็นคำควบแท้หรือควบไม่แท้
ไม่แพ้
ไม่แท้ใช่ไหมอ่ะเติมลงไปในช่องควบไม่แท้ตรวจของตัวเองนะคะ คำที่สองกรอบ
แพ้
เป็นคำควบกล้ำแท้หรือควบไม่แท้
แพ้
แท้นะคะ คำที่สามคำว่าเศร้า เดี๋ยวคุณครูจะมีเฉลยให้ดูตัวเองตอบให้คุณครูก่อนเศร้าเป็นคำควบแท้หรือควบไม่แท้ลูก
ไม่แพ้ ไม่แพ้
ไม่แท้ทราย
ไม่แพ้
ไม่แท้มะพร้าว
แพ้
แท้เสริม
แพ้
แท้หรอสอรอเป็นคำควบกล้ำ ไม่แท้พุทรา แท้หรือไม่แท้ลูก
ไม่แพ้
ไขว้เขว แท้หรือไม่แท้ แท้ ต้นไทร ทอรอ เป็นคำควบแท้หรือไม่แท้คะ
ไม่แพ้
ไม่แท้ปรับปรุง
แพ้
อ่ะเดี๋ยวถามคนนี้ดีกว่า อะตอมคำต่อไปคำว่าคลองเป็นคำควบแท้หรือควบไม่แท้ลูก
ไม่แพ้
คลอง
ไม่แพ้
คลองเป็นคำควบ
แพ้
แท้ อ่ะปรบมือให้อะตอมด้วยลูกคำต่อไปกีวี คำว่าจริง เป็นคำควบแท้หรือไม่แท้ครับ
ไม่แท้
ไม่แท้อ่ะปรบมือให้กีวีด้วย ใครจะตอบข้อนี้อ่ะใบ ซองเป็นคำควบแท้หรือควบไม่แท้
ไม่แท้
ไม่แท้อ่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะเพื่อนตอบถูกมารยาทนะคะตบมือให้เขาด้วย อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาสรุป นะคะคำควบแท้คือคำที่ควบด้วยตัว ไหนบ้างเอ่ย
รอ รอรอเรือ
รอเรือ
รอลิง
ลอลิง
วอแหว
วอแหวนซึ่งพยัญชนะที่นำไปควบก็คือกอไก่
น
ขอไข่
คอ
คอควาย
ควาย
ตัวไหนอีก
ซอโซ่
แฮซอโซ่ด้วยเหรอตัวไหนอีกตัว
ทอทหารครับ
พอพาน
ทอทหารไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอพึ่ง
ทอทหารไม่ใช่
ใช่ไหม ตัวไหนอีกปอปลา
ขอ
ถ้าเป็นคำควบไม่แท้จะคำที่ควบด้วยรอเรือใช่ไหมคะพยัญชนะพวกนี้ก็คือตัว
จอจา
จอจานตัวไหนอีก
น ทอทหา
ทอทหาร
ร สอรอ
ซอโซ่ สอ
สอเสือ
สอเสือสอฤษีเมื่อคำควบกล้ำคำจอจานไปควบกับรอเรือเวลาออกเสียงออกเสียงรอเรือไม่รู้เวลาเราอ่านไม่นะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนแยกไปแล้วคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำ
สอฤาษี ไม่ ไม่แท้
ไม่แท้เพราะฉะนั้นคำควบกล้ำมีกี่ชนิด
สอ
สองชนิดคือคำควบกล้ำ
ง แท้
กับคำควบกล้ำ
ไม่แท้
ไม่แท้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะทำกิจกรรมต้องเต้น Chicken Dance อีกไหมเนี่ย อ่ะเต้นอีกอ่ะอีกหนึ่งรอบอ่ะยืนบนโต๊ะตัวเองนี่แหละในโต๊ะตัวเองนี่แหละลูก อ่ะโยก
หนูเป็นตัวสีแดงเหรอ
อ่ะพร้อม อ่ะถ่ายตูดเหมือนกีวี่กีวี่ใส่สวยๆ เราทำยังไงท่านี้ อ่าทำใส่เพื่อนข้างๆทำใส่เพื่อนข้างๆ
โอ้ย
อ่ะพร้อมเตรียมตัว
เริ่มเร็วแล้ว
เร็วขึ้นนะ สิบ เย่ อ่ะหัวหน้าห้องสั่งทำความเคารพลูก
ทั้งหมดตรง ทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ